ก็เราก็มันมีการปะทะกันอยู่แล้วนะครับฝั่งประเทศเพื่อนบ้านคือฝั่งลาวเนี่ยเขาไม่แตะต้องบางครั้งมันที่มันข้ามไปประเทศลาวเนี่ย
อืม
มันถูก ยิงเป้าเลยมัน
อ่าเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นสามชาติใช่ไหมฮะฉะนั้นเนี่ยทำไมคนก็ถามว่าทำไมกัมพูชากับไทยมันมีปัญหาแค่สองชาติวะแล้วตรงลาวอ่ะ
สามชาติ ใช่ก็เส้นนี้มันก็ต่อไปจากจากตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมมรกตเนี่ย
อ่า
มันก็เส้นมันก็ต่อเนื่องกันจากจากกัมพูชาไปลาวไปลาวไปไทยไทยมันติดกันอยู่แล้ว
ครับ
ทำไมเส้นลาวไม่มีปัญหา ถูกไหม
อ่า
ลาวกับไทยนี่ไม่เห็นมีปัญหาเลยมันเส้นเดียวกัน
อ่าสมมุติถ้าเขมรต้องการขยับเส้นเข้าไปให้ลึกเข้าไป ต้องขยับทางลาวด้วย
ใช่มันก็ต้องขยับทางลาวขึ้นไปด้วยเพราะเส้นนี้มันเป็นเส้นมันเป็นสัดส่วนตรงแล้วเราประกาศแนวพระราชกฤษฎีกาเนี่ย
อ่า ครับ
เราก็ไม่ได้ขีดแบบ ไม่ได้ขีดแบบ ขีดเอาเอาใจเราเองไงเวลาเราขีดเนี่ยเราก็ต้องให้ประเทศเขาดู
อืม
เวลาเราเราขึ้นไปทำงานเนี่ยปั๊บเนี่ยประเทศเราเนี่ยเขาก็ต้อง ชัดเจนเหมือนกันว่านี่คือไทย
อ่าเขาต้องยอมรับ
เขาต้องยอมรับทุกวันนี้เขาก็ยอมรับอยู่แล้วอันนี้เป็นอุทยานแห่งชาติภูจองนายอยเหนือไปก็เป็นบุญทลิกยอดมน
อ่า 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 ครับ
นะครับแล้วก็ไปผาแต้มอะไรต่างๆขึ้นไปข้างบนเนี่ย
อ่า
ประเทศเพื่อนบ้านเราเราเนี่ยเขาไม่มีปัญหา
เออ
แต่ว่า เขมรเนี่ยจะขยับขึ้นจะขยับ
ทางฝั่งแค่ไทย
อาจจะฝั่งเฉพาะทางเดียวก็ไม่กล้าขยับทางลาวนะ
เพราะอะไรเพราะทหารเขาไม่คุยเลยที่ที่ลาว
โอ้ทางลาวไม่คุยลาวเนี่ยถ้า ถ้าใครเข้าไปลุกล้ำเขาไม่ว่าจะเป็นไทยหรือเขมรเขาเขาใส่เลย เขาสอยทันที
อ๋อ อ๋อ
เพราะนั้นเราจะเข้าไปทำงานเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า มดงานกระบวนการทำไม้ประยุงเนี่ย
ครับ
ที่มันเข้าผิดช่องไปเนี่ยแล้วไปเจอไม้ฝั่งลาวเขาเนี่ยมันเข้าไปทำแบบนี้ ก็เราก็ยังเจอศพเกลื่อนเลย
อ๋อ
ใช่
ถึงว่าเขาไม่กล้าข้องแวะไปทางนู้น
ไม่คล่องเลยไม่กล้าเลย
อ่า
อันนี้ของเขาชัดเจน
อย่างเราก็ดูเหมือนเรา